อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ แอสตันวิลล่าลองของยื่น สิบห้า ล้านปอนด์ล่อหงส์ปล่อยเคอร์ติสโจน เดอะซันแท็บลอยจอมปั้นน้ำกระพือข่าว สโมสรสิงห์ผยองแอสตันวิลล่าเตรียมยื่นข้อเสนอ สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวเคอร์ติสโจนกองกลางดาวรุ่งของสโมสรลิเวอร์พูล เคอร์ติสโจนมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบ ปี ยังไม่ได้ลงสนามเลยในฤดูกาลนี้เนื่องจากหลายเหตุผล และเจ้าตัวก็ยังไม่มีชื่อในทีมชุดที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเชลซี หนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา สำหรับเคอร์ติสโจนนั้นเจ้าตัวลงสนามไปแล้ว สามสิบสี่ เกมรวมทุกรายการเมื่อฤดูกาลก่อน แต่ถึงกระนั้นก็ดูเหมือนว่าตัวเขายังคงไม่ใช่ตัวเลือกหลักของเจอร์เก้นคล็อปในตอนนี้ ถึงแม้ว่าจอร์จินิโย เวนาดุมกองกลางจอมเก่าของทีมจะย้ายออกไปแล้วก็ตาม โดยมีรายงานข่าวจากเดอะซันได้เปิดเผยว่า สิงห์ผยองแอสตันวิลล่าพร้อมทดสอบความอดทนของลิเวอร์พูลด้วยการยื่นข้อเสนอ สิบห้า ล้านปอนด์ไปให้พิจารณาเพื่อขอซื้อตัวเคอร์ติสโจน ทั้งนี้เคอร์ติสโจนนั้นไม่มีชื่ออยู่ในทีมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะนอริชซิตี้ในนัดแรก เนื่องจากเจ้าตัวมีปัญหาได้รับการกระทบกระเทือนที่ศีรษะ ก่อนที่จะกลับมาเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้น ในนัดที่ลิเวอร์พูลบุกอัดเบอร์ลี่เมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ในนัดล่าสุดกับเชลซี ชื่อของเขาก็หายไปจากรายชื่อตัวสำรองอีกด้วย เจอร์เก้นคล็อปออกโรงชื่นชมฮาวิเอลเลียตประสานงานซาร่าและเทรนต์ได้อย่างรู้ใจ อีกประเด็นที่เจอร์เก้นคล็อปพูดถึงหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเชลซีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็คือการกล่าวยกย่องการประสานงานทางฝั่งขวาระหว่างโมฮัมเหม็ดซาร่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และฮาวิเอลเลียต ฮาวิเอลเลียตเล่นได้ดีมากจริงๆสามเหลี่ยมฝั่งขวามือทำงานกันได้ดีมากในสองเกมล่าสุดซึ่งสำคัญสำหรับพวกเรามากความเข้าใจกันระหว่างโมฮัมเหม็ดซาร่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และฮาวิเอลเลียตมันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆ เจอร์เก้นคล็อปกล่าว นักเตะทั้งสามคนที่ทำงานฝั่งนั้นเล่นกันได้ดีมากๆ เอลเลียตเองก็ดูดีมาก ผมไม่เคยเห็นเขาเหนื่อยเลยนะ เขาได้บอลตลอดและพยายามที่จะผ่านเชลซีไปให้ได้ แฮนเดอร์สันไม่ได้เล่นในช่วงปรีซีซั่น เขาเพิ่งจะได้ลงเล่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งอาจจะยังดูเร็วไปสักหน่อย สัปดาห์นี้ผมต้องการ energy เขาเคยผ่านเกมใหญ่ๆมาแล้ว เช่นเดียวกันกับแอนดรูว์โรเบอร์สัน เราต้องการตัวสดๆที่พร้อมจะพาทีมลุยในเกมนี้ ส่วนทางด้านของแกรี่เนวิลก็ได้ออกโรงชื่นชมฮาวิเอลเลียตเช่นกัน ว่าเจ้าหนูรายนี้เล่นได้อย่างสุดแจ่มในเกมเสมอเชลซี แกรี่เนวิลอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงชื่นชมฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งของลิเวอร์พูลว่าทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในเกมเสมอกับเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา เกมนี้เจอเกนคล็อปทำเซอร์ไพรส์ส่งดาวเตะวัย สิบแปด ปีลงสนามเป็นตัวจริงในเกมสำคัญที่จะต้องเจอกับเชลซีที่สนามแอนฟิลด์ซึ่งเอเลียตเองก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเคียงข้างกับจอร์แดนแฮนเดอร์สันและฟาบินโญในแดนกลาง โดยแกรี่เนวิลอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวชื่นชมเขาว่า เขาเยี่ยมมากเขามั่นใจ การสัมผัสบอลแรกของเขาโดดเด่นมากมันนำความเร่าร้อนมาทั่วแผนกองกลางของลิเวอร์พูลนิดๆ เมื่อเขาได้บอลผมคิดว่าเขาค่อนข้างมีแรงกระตุ้นและเหมือนจะมีบางอย่างเกิดขึ้นดูว่าเขาพยายามที่จะทำบางอย่างและก็กล้าเสี่ยง เกมนี้ถือเป็นเกมที่ดีของเขานะนี่คือการออกสตาร์ทนัดที่สองของเขาในพรีเมียร์ลีกและเป็นครั้งแรกที่ผมได้ดูเขาเล่นสดเป็นฟอร์มการเล่นที่วิเศษเลยสำหรับเขา แกรี่เนวิลอดีตปราการหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้สัมภาษณ์ เจอเก้นคล็อปอัปเดตอาการบาดเจ็บของโรเบโต ฟิมิโนว่าเจ็บมากแค่ไหนหลังถูกเปลี่ยนตัวออกก่อนหมดครึ่งแรกในเกมเจอเชลซี เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของโรเบโต ฟิมิโนหลังลูกทีมชาวบราซิเลียนถูกเปลี่ยนตัวออกตอนช่วงหมดครึ่งแรกไม่กี่นาทีในเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งที่สนามแอนฟิลด์เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา เจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์หลังเกมเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของโรเบโต ฟิมิโนกองหน้าตัวเก่งที่โดนถอดออกในช่วงท้ายครึ่งแรกในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจ๊ากับเชลซีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ระหว่างที่ลิเวอร์พูลถูกเชลซีบุกนำหนึ่งต่อศูนย์และเกมกำลังเข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรก ฟีมิโน่ก็ได้ถูกเปลี่ยนตัวออกไปในนาทีที่ สี่สิบสาม โดยเจอเก้นคล็อปส่งดิเอโกโชต้ากองหน้าชาวโปรตุเกสลงสนามมาเล่นแทนซึ่งจากนั้นหงส์แดงก็ทวงประตูตีเสมอได้สำเร็จ จากลูกจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเกมก็จบลงด้วยการแบ่งแต้มกับเชลซีไปคนละแต้ม โดยหลังจบเกมกุนซือชาวเยอรมนีได้ออกมาเปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บของฟีมิโน่ซึ่งเจ้าตัวได้เปิดเผยว่ากองหน้าหมายเลขเก้านั้นมีอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง เขาบาดเจ็บหนักไหมนะหรอ ผมก็ไม่รู้นะ แต่ก็หนักพอที่จะต้องเปลี่ยนตัวเขาออก บ๊อบบี้รู้สึกบาดเจ็บตรงแฮมสตริง และเขาก็เข้ามาบอกเรา จากนั้นพวกเราก็เตรียมที่จะเปลี่ยนตัวเขาออกมา ฟีร์มีโน่ไม่ใช่คนที่จะยกมือขึ้น หากเขาไม่ได้รู้สึกบาดเจ็บอะไร ในตอนนี้มันไม่ได้ดูว่าหนักหนามากนัก แต่คุณก็ไม่รู้หรอกจนกว่าจะได้รับการสแกน ซึ่งหลังจากที่เขาได้รับการสแกนแล้วเราจะมารอดูกันว่าเขาได้รับบาดเจ็บหนักแค่ไหน เจอเก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เอเจนต์เกอิต้าจวกคล็อปหลังไม่ยอมส่งลงเล่นในเกมเสมอเชลซี เอเจนต์ของนาบี้เกอิต้าออกมาตำหนิเจอเก้นคล็อปหลังจากที่ผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลดรอปมิดฟิลด์ทีมชาติกินีเอาไว้เป็นแค่ตัวสำรองในเกมที่หงส์แดงเสมอกับเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา มาลิกเคเบ้เอเจนต์ของนาบี้เกอิต้ามิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลออกมาตำหนิเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมของหงส์แดงกลางโซเชียลมีเดียส่วนตัวหลังจากที่มิดฟิลด์ทีมชาติกินีเป็นแค่ตัวสำรองในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เกอิต้าออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ด้วยการลงเล่นเป็นตัวจริงทั้งสองเกมแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยทั้งสองนัดลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะเหนือนอริชซิตี้ สามต่อศูนย์ และเบอร์ลี่ สองต่อศูนย์ ก่อนที่ตัวเขาจะถูกจับนั่งเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลแบ่งแต้มกับเชลซีที่สนามแอนฟิลด์โดยที่เจ้าตัวไม่ได้ถูกเปลี่ยนตัวลงเล่นเลยแม้แต่นาทีเดียว ซึ่งจากเรื่องดังกล่าวทำให้เคเบ้เอเจนต์ส่วนตัวของเกต้าได้กล่าวโจมตีนายใหญ่ของหงส์แดงเข้าเต็มๆโดยเชื่อว่าสาเหตุที่ลิเวอร์พูลพลาดคว้าชัยเป็นเพราะการตัดสินใจของเจอร์เก้นคล็อปล้วนๆ มันยากมากๆสำหรับผมที่จะเข้าใจเจอร์เก้นคล็อปคุณต้องเป็นเขาเองแล้วใส่ชื่อนาบี้เกต้าบนม้านั่งสำรองในตอนนี้ ทั้งที่ฟอร์มการเล่นของเขากำลังดี เอเจนต์ของเกต้าเปิดเผยผ่านทวิตเตอร์ ยอดซุปเปอร์โค้ชของพวกคุณต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวกับผลเสมอนี้ที่เจอกับเชลซี โดยประเด็นเรื่องของเอเจนต์ของเกต้านั้นเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนพฤษภาคม โดยตอนนั้นเคเบ้เผยประมาณว่าเจอเก้นคล็อปใช้งานเกต้าผิดบทบาทโดยเคเบ้ได้เคยโพสต์ว่า วันที่โค้ชเจอเก้นคล็อปให้นาบี้เกต้าเล่นในบทบาทที่ตัวเองชอบคุณจะได้เห็นว่าเขาทำอะไรให้ได้บ้างที่ลิเวอร์พูล เขาเป็นเพลย์เมคเกอร์นะไม่ใช่ตัวตัดเกม แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าเจอเก้นคล็อปนั้นควรที่จะใช้งานนาบี้เกต้าลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทีมของเราในนัดต่อไปหรือเปล่าหรือว่าควรจะใช้กองกลางชุดไหนอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ